เอามือลง เอามือลง หนึ่งสอง
อ่ะตอกมือบั้งไฟอยู่ครับ
ทำดีๆทำดี หนึ่งสอง
ใช้ท่อสี่หุนเฮ็ดบั้งไฟน้อยครับ <laughs> อ้อตอกมันแน่นๆต่อเอ้ย เราสำรองไว้อีกบั้งหนึ่งแล้ว <laughs> อ๋อเฮ็ดบั้งสำรองเนาะเฮ็ดได้หลายบั้งแหล้ว
สิไปล้อม